สวัสดีครับ วันนี้นะครับ แบงค์นะครับก็จะพามาชมนะครับบอนสีอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความสวยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะครับ ถือว่าเป็นบอนสีช่วงแรกๆนะครับ ที่แบงค์นะครับได้ปลูกนะครับ แล้วก็ได้หาเก็บมาไว้สะสมนะครับ ถือว่าตั้งเนื้อตั้งตัวได้ เพราะว่า ต้นนี้เลยนะครับ จะเป็นต้นอะไรนะครับ มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ก่อนอื่น ก่อนจะบอกชื่อน้องนะครับ แอดแบงค์จะให้ดูความสวยงามนะครับ นี่ครับ ลักษณะการกัดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ ต้นเบบีนะครับ นี่สวยจนขนาดแบงค์นะครับ จะต้องเอามาทำเป็นฟอร์มกอเลยเห็นไหมครับ นี่ครับใบเล็กๆจะเขียวแบบนี้นะครับ พอ เริ่มกัดสีมาหน่อยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีจุดสีชมพูนะครับ ปะปลายนะครับ ดูครับกระดูกใบนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชม พอกัดสีขนาดนี้ปุ๊บถัดมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความเปลี่ยนแปลงของน้องนะครับ นี่ถัดมาน้องก็จะแบบ กัดชมพูเต็มใบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นี่ใบนะครับ หูใบเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าหูใบนะครับ ก็จะห่างนะครับ ตรงกลางสะดือนะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ นี่พอใบใหม่ของน้องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแบงค์จะพามาชมนะครับ นี่ อ๋อยังไม่ได้บอกชื่อน้องเลยเนาะครับ น้องชื่อว่าเพชรพันล้านนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ต้นใบที่กัดสีแล้วนะครับ พาไปชมเลยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับกัดสีแล้วนะครับ หลังจากที่ปลูกมาแล้ว อันนี้ต้นนี้เห็นต้นแบบนี้นะครับ น้องก็อยู่ที่ประมาณ 6 เดือนได้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เลี้ยงไว้ในร่มนะครับ เพราะว่า นี่อันนี้ก็ฟอร์มกอเหมือนกันนะครับ เพชรพันล้านนะครับ เพชรพันล้านเนี่ยแบงก์ก็จะมีแบ่งปันนะครับ อยู่ที่ต้นละ70 ถึง 100 บาทนะครับ ต้นใหญ่ ไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่อันนี้จะปลูกในสแลมนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ เพชรพันล้านที่ปลูกไว้กลางแดดนะครับ ลักษณะของน้องก็จะแบบ สวยแตกต่าง กันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เลี้ยงไว้แดด 100% เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห กัดสีสดๆแบบนี้นะครับ ต้นบอนสีนะครับที่เลี้ยงไว้กลางแดดนะครับ ก็จะสวยกัดสีแบบนี้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับเพชรพันล้านเหมือนกันนะครับ แต่คล้ายๆฮกหลงด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คือ นารายณ์เรืองภพนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นารายณ์เรืองภพ กระดูกตรงกลางก็ จะไม่ใช่สีขาวนะครับ ส่วนฮกหลงจะเป็นสีขาวนะครับ เพชรพันล้านนี่เห็นไหมครับ ความสวยนะครับ สวยมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแบงค์นะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ให้ผู้ชมนะครับได้ความรู้ความสนุกนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เพชรพนะสวยๆเลยนะครับ